ปัญหาการเงินเล็กๆเพียง 1% อาจจะกระทบงานกระทบเงินคุณได้ถึง 99% ทำไมผมถึงพูดแบบนี้อยากชวนทุกคนมาพูดคุยในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ สวัสดีครับเคสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขครับคลิปนี้นะฮะอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันนะฮะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของงานกับเงินนะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนาะนะครับเราชวนทุกคนเนี่ยพูดคุยกันไปแล้วนะฮะกับประเด็น 5 สิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์เงินเดือนสามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้สำหรับประเด็นเรื่องของเงินกับงานครับก็ต้องบอกว่ามันสามารถมองได้ทั้ง2มุมเนาะนะครับก็คือในส่วนของตัวคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าเป็นพนักงานนะครับกับอีกมุมนึงนะฮะที่อาจจะได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็คือในส่วนของตัวมุมของคนที่เป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับที่มีลูกน้องอยู่ในมือเนาะนะครับซึ่งถามว่าปัญหาการเงินเล็กๆเพียง 1% ตรงนี้มันจะกระทบอะไรได้บ้างนะครับก็คือประเด็นที่1เลยนะครับในมุมของพนักงานก่อนนะครับถ้าคนคนนั้นเกิดปัญหาเรื่องของการเงินนะครับเขาอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เราไม่ปลอดภัยทางการเงินนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของความกังวลความเครียดนะครับซึ่งแน่นอนฮะมันก็จะส่งผลเนาะนะครับต่อประสิทธิภาพในการทำงานนะครับทีนี้นะฮะปัญหาที่มันอาจจะใหญ่ขึ้นมาในระยะยาวครับก็คือเมื่อเราเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงไอ้แผนที่เราวางแผนการเงินไว้ตอนแรกอะครับว่าเรากะว่าเดี๋ยวพอเราทำงานไปสักระยะหนึ่งเงินเดือนเราน่าจะปรับเพิ่มขึ้นตำแหน่งเราอาจจะดีขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยผิดแผนการเงินก็ได้นะฮะดังนั้นแล้วนะครับปัญหาการเงินเล็กๆเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ในระยะยาวก็ได้นะครับทีนี้ในมุมของเจ้าของบริษัทกันบ้างครับผมก็คือถ้าพนักงานของคุณเนี่ยนะครับเริ่มมีความกังวลเริ่มมีความเครียดเกิดประสิทธิภาพในการทำงานของเขาลดลงถูกไหมนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือนะครับเขาอาจจะทำงานให้คุณเนี่ยนะครับด้อยประสิทธิภาพลงนะฮะแล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยลดลงด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะต้องเอาความคิดไปคิดว่าเฮ้ยฉันจะจัดการนี่ยังไงเคลียร์นี่ยังไงนะครับดังนั้นตรงนี้นะฮะเป็นหนึ่งสิ่งเหมือนกันที่ผมว่าไม่ควรละเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะฮะเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยนะครับในการคอยอัปเดตให้ความรู้การเงินต่างๆแก่พนักงานนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งสิ่งครับที่จำเป็นเหมือนกันนะครับที่หลายๆบริษัทตรงนี้นะฮะควรจะต้องให้ความสำคัญกับพนักงานของคุณด้วยครับข้อที่2ครับคือโฟกัสเปลี่ยนนะครับสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของเงินอยู่เราคงไม่สามารถเดินดุ่มๆเข้าไปบอกเจ้านายนะฮะว่าเฮ้ยช่วยปรับเงินเดือนให้ผมหน่อยได้ไหมนะครับช่วงนี้ผมเกิดปัญหาการเงินนะฮะผมไม่สามารถจัดการการเงินได้ช่วยขึ้นเงินเดือนให้ผมหน่อยนะครับหรือบางคนทำได้แต่ว่าอาจจะไม่สามารถทำได้บ่อยๆนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้นะครับถ้าเราเริ่มเกิดปัญหาแล้วแล้วเราไม่วางแผนไม่จัดการเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนโฟกัสครับจากเรื่องงานมาโฟกัสเรื่องเงินว่าเฮ้ยเดือนนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายบัตรเครดิตเดือนนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่ารถดีนะครับซึ่งแน่นอนฮะสิ่งที่ตามมาคือมันก็จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสจากงานเนี่ยที่ตอนแรกเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยสนุกจังเลยเราอยากพัฒนาเราอยากทำให้ดีนะครับตอนนี้คุณจะเริ่มเปลี่ยนโฟกัสมาว่าเฮ้ยฉันจะหาเงินจากตรงไหนดีฉันจะ manage จัดการ การเงินของฉันเนี่ยยังไงดีนะครับและปัญหาการเงินเล็กๆตรงนี้อาจจะทำให้คุณเกิดภาวะหมดไฟก็ได้นะครับแล้วตอนแรกแผนวางแผนการเงินที่คุณเนี่ยแผนเอาไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอทำงานไป3ปีเงินเดือนจะขึ้นเท่านั้นตำแหน่งจะขึ้นเท่านี้นะครับสุดท้ายแล้วมันอาจจะเกิดเป็นปัญหาใหญ่ก็ได้คือคุณอาจจะทำงานได้เกิดประสิทธิภาพลดลงนะฮะตำแหน่งเงินก็อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นก็ได้สุดท้ายอาจจะกลายเป็นปัญหาการเงินใหญ่สำหรับคุณก็ได้ทีนี้ในมุมของบริษัทครับผมถ้าพนักงานของเราเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะเป็นปัญหาการเงินเล็กๆนะครับแต่แน่นอนเมื่อประสิทธิภาพในการทำงานของเขาลดลงโฟกัสของเขาลดลงเนี่ยนะครับมันส่งผลต่องานส่งผลต่อเป้าหมายแบบที่เราตั้งใจกันเอาไว้แน่นอนนะครับและสุดท้ายมันอาจจะส่งผลต่อความขัดแย้งในเรื่องของงานกับเงินด้วยครับผมว่าเฮ้ยพนักงานบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเงินที่เราได้รับเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับงานมันอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับมันอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการย้ายงานและที่สำคัญนะครับถ้าพนักงานคนนั้นเป็นคนสำคัญนะครับถึงแม้ว่าคุณจะหาคนอื่นมาแทนได้เนาะแต่ผมเชื่อว่ามันจะกระทบบริษัทของคุณเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมว่าเราควรที่จะต้องให้ความสำคัญนะครับในมุมของพนักงานนะครับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลยังเป็นสิ่งสำคัญเนาะนะฮะเพื่อไม่ให้ตัวคุณเองเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินนะครับและตามเปลี่ยนโฟกัสไปที่ปัญหาของงานนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยรวนไปทั้งหมดเลยนะครับส่วนใครที่มีปัญหาแล้วอย่าลืมถอยออกมาดูครับว่าตัวคุณเองเนี่ยเกิดปัญหาที่ตรงไหนสามารถปรับแก้ยังไงได้บ้างนะฮะหรือว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครสนใจนะฮะมาปรึกษากับทาง Lumpsum ก็ได้ซึ่งตอนนี้เรายังเปิดรับอยู่เนาะนะครับก็มีแบบว่าส่งข้อมูลส่งคำถามเข้ามาถามนะครับกับปรึกษากันแบบ1ต่อ1ติดตามผลกันเรื่อยๆนะครับก็ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปติดตามนะครับที่ช่องทาง Facebook ของ Lumpsum หรือว่าเว็บไซต์ของ Lumpsum ก็ได้นะครับโอเคทีนี้นะฮะในมุมของเจ้าของบริษัทกันบ้างนะครับก็อย่าลืมนะฮะคอยให้ความรู้เกี่ยวกับการเงินของพนักงานเนาะนะครับหรือว่าตรงไหนสามารถมีสวัสดิการอะไรได้เพื่อให้พนักงานเนี่ยมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับสุดท้ายมันจะส่งผลต่องานต่อบริษัทของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมว่าไม่ควรละเลยนะฮะโอเคทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาสำหรับวันนี้เนาะนะฮะก็น่าจะได้มุมมองนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเองนะครับกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับว่างานกับเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆแต่ว่าสุดท้ายระยะยาวมันอาจจะเกิดปัญหาใหญ่นะครับที่กระทบทุกๆคนเลยก็ได้นะครับก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ